ขั้นตอนเลยบัดนี้
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่น้องซันก็จะพามาดูขั้นตอนการติดตั้งลวดหนามนะคะ บนรั้วกำแพงที่ทำจากเสาไอสิบห้า แล้วก็แผ่นพื้นสำเร็จนะคะ ระยะห่างของช่องเสานะคะ ก็จะห่าง สองเมตรห้าสิบ ค่ะ โดยจะเสียบแผ่นพื้นนะคะ ช่องละสามแผ่นค่ะ ส่วนที่เหลือช่วงด้านบนนะคะ ก็จะเหลือประมาณ แปดสิบห้า เซนนะคะ เราก็จะแบ่งช่องเหลือไว้สำหรับการติดตั้งลวดหนามค่ะ หลังจากที่ประกอบแผ่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะยาแนวทั้งด้านข้างและก็ด้านล่างของตัวแผ่นนะคะ เมื่อเสร็จขั้นตอนการติดตั้งแผ่นรั้วแล้วนะคะ เราไม่ได้เททับหลังค่ะ เราก็จะเจาะเสานะคะสำหรับการฝังเหล็กแล้วก็ยึดลวดหนามนะคะ เข้ากับตัวเสาไอสิบห้านี้ค่ะ ใช้สว่านนะคะ ดอกสว่านเป็นดอกสว่านสองหุ่นนะคะ เจาะเข้าไป โดยจะนำลวดหนามนะคะ มาขึงให้ระยะห่างของชั้นลวดหนามนะคะ สี่ชั้นค่ะ ชั้นละสิบห้าเซนนะคะ เป็นช่องว่างของลวดหนามค่ะ ลวดหนามที่สั่งมาก็จะเป็นลวดหนามเส้นใหญ่นะคะ คนนี้ก็เป็นคนที่มีน้ำหนัก สิบ กิโลกรัมค่ะ ขั้นตอนแรกของเรานะคะ หลังจากที่เรายึดตัวลวดหนามกับเสาแล้วนะคะ เราก็จะไล่คลี่ลวดหนามนะคะ ไปจนสุดแนวของเสาค่ะ อันตรายนะคะ ตัวลวดหนามนี้นะคะ ก็อาจจะเกี่ยวบาดเจ็บได้ค่ะ ดึงลวดหนามนะคะ ให้ตึงที่สุดค่ะโดยธรรมชาติของลวดหนามนะคะ มันก็จะไม่ค่อยจะตึงมากเท่าไหร่ค่ะการติดตั้งลวดหนามนะคะ ทางทีมงานแม่น้องซันนะคะ ก็ยอมรับว่าไม่ค่อยชำนาญสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็พอทำได้ค่ะ เราก็จะใช้แฉลงนะคะ งัด โดยจะงัดตรงปมของตัวลวดหนามนะคะดึงให้ตึงที่สุดค่ะ จากนั้นเราจะใช้เหล็กเส้นสองหุ่นนะคะ เหล็กเส้นตัวที่ตีเข้าไปนะคะ ก็จะยาวประมาณ สิบ เซนติเมตรค่ะ เราสามารถทั้งเจาะสอดตัวเหล็กนะคะ เข้าไปหรือว่าจะไม่สอดก็ได้ค่ะ ตีฝังเข้าไปนะคะหน้างานที่นี่นะคะ ก็จะมีความยาวของรั้วทั้งหมด สามสิบเอ็ด เมตรนะคะ
เออมึงปล่อยเข้าไปนะมึงมึงย่างฟันกูนะมันไหลมาทั้งนี้มึงย่างไป
เสารั้วที่ใช้จะใช้เสาเข็ม ไอ สิบห้า ความยาว หก เมตรนะคะ ปักลึกลงไปประมาณ สี่ เมตร สำหรับขั้นตอนการทำงานตั้งแต่การกดเสานะคะ แล้วก็ขั้นตอนการวางแผ่นสามารถที่จะย้อนกลับไปดูที่คลิปก่อนของแม่น้องซันได้ค่ะ ใช้กำลังมากพอสมควรนะคะในการที่จะตึงเส้นลวดหนามนะคะ ให้ตึงที่สุดค่ะ จะเห็นว่าทีมงานช่างของเรานะคะ ไม่ได้สวมเสื้อค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหกโมงเช้านะคะ ช่างตื่นแต่เช้านะคะมาทำงานค่ะ เราพักอยู่กันอยู่ที่หน้างานนะคะ หน้างานก็อยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ ลงมือทำงานกันแต่เช้าค่ะ เนื่องจากอากาศไม่ร้อน อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการคลี่ลวดหนามนะคะ ขั้นตอนการติดตั้งลวดหนามในชั้นที่สามแล้วค่ะ เราจะทำตั้งแต่ชั้นบนลงมานะคะ ขั้นตอนการทำงานการติดตั้งลวดหนามนะคะ ก็อาจจะดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะ สำหรับใครที่มีวิธีที่ดีกว่านี้นะคะ ก็สามารถที่จะแนะนำทางทีมงานแม่น้องซันมาได้ค่ะ แม่น้องซันก็น้อมรับฟังทุกความคิดเห็นนะคะ
ไม่ต้องไม่ต้องไปเล่น
ที่เห็นด้านหยาบหันมาทางนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านของพื้นที่นอกบ้านนะคะ ทางด้านในของตัวบ้านก็จะใช้แผ่นเรียบ แล้วก็เสานะคะ ก็จะหันด้านเรียบเข้าไปค่ะ ด้านหยาบตรงนี้นะคะ ก็จะหันออกนอกตัวบ้านค่ะ ลวดหนามนะคะ ก็จะอยู่ด้านนอกเช่นเดียวกันค่ะ ฝั่งด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ก็จะขึงลวดหนามเช่นเดียวกันค่ะ ลวดหนามฝั่งนี้นะคะ ทางเจ้าภาพนะคะ จัดซื้อลวดหนามมา มันก็จะเหลือบ้างนะคะ แม่น้องซันก็จะใส่ให้เต็มที่เลยค่ะ เจ็ดชั้นนะคะ สำหรับด้านหลังตรงนี้ค่ะ การยึดเกี่ยวฝั่งนี้อาจจะไม่แข็งแรงนะคะ ก็จะมีเสาเหล็กต้นหนึ่ง แล้วก็จะยึดกับอีกเสา ไอสิบห้า อีกต้นหนึ่งฝั่งนี้นะคะ การขึงก็อาจจะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ค่ะ หลังจากจบขั้นตอนการติดตั้งลวดหนามแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเก็บรายละเอียดหัวเสาเข็ม ไอสิบห้า ค่ะ เนื่องจากขั้นตอนการกดเสาเข็มตัวมือของรถแบ็คโฮนะคะ ก็จะกดปลายหัวเสาบิ่นหรือว่าแตกนะคะ ทางเจ้าภาพต้องการที่จะให้เก็บรายละเอียดตรงหัวเสานะคะ ไม่ให้เหล็กโผล่ออกมาค่ะ หลังจากที่ติดตั้งลวดหนามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาทางเจ้าภาพต้องการที่จะย้ายต้นไม้นะคะ ไปบังส่วนที่เป็นลวดหนามด้านหลังค่ะ ทางทีมงานก็จัดให้นะคะ สำหรับขั้นตอนการติดตั้งลวดหนามก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
เอาแล้วเอาไปแล้วเจ๊